ดีเงินดีใครๆก็ใฝ่ฝันอยากจะได้ครอบครอง แต่ถ้าทำแล้วนะคะมันสูญเสียแล้วก็ไม่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับคนที่รักและปรารถนาดี คุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่ได้มามันคุ้มค่ากับสิ่งที่จะเสียไปในอนาคตหรือไม่ หลายๆคนนะคะ ระบบทำงานเดิมนะคะ ที่เอาตัวเองออกไปทำงานเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างของคนอื่น บางคนเป็นนายจ้างของตัวเองตลอดชีวิตทำแบบวิถีชีวิตแบบเดิมๆ แล้วเมื่อไหร่คุณจะมีโอกาสได้ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพกายของตัวเอง และดูแลคนที่รักที่อยู่ใกล้ชิดคุณ โดยเฉพาะพ่อแม่ที่ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรามา นั่นแหละค่ะ หลายๆคนตอนนี้นะคะ คิดตระหนักและก็เข้าใจโลกความเป็นจริงอย่างถาวรแล้ว เงินทองเป็นของนอกกาย ถ้าไม่ตายก็หาเอาใหม่ได้ แต่ถ้ามีฟิลเทเลคอม แล้วมีเมืองปันสุขใช้ไรนะจ๊ะ อยู่ด้วยครบรถได้ง่ายได้ โดยที่ไม่ต้องเอาตัวเองไป เป็นปัญหาแล้วก็เป็นภาระให้กับตัวเองนะทำงาน work from home ระบบที่ก้าวล้ำนำสมัยที่เราเอามาเสิร์ฟและบริการให้ นี่คือโลกที่เราจะต้องปรับตัว เราอยู่ได้ในแบบฉบับอัตลักษณ์ของเรา ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งออกไปหาอัตลักษณ์นอกอื่นมาลอกเลียนแบบใดๆ แค่คุณกล้าทำตัวเองให้แตกต่างและแปลกมีสร้างสรรค์อยู่ใหม่ๆ คุณมีโอกาสเป็นคนที่ใช่ และใช้แพลตฟอร์มสร้างรายได้ เพราะอาชีพของเมืองไฉไลเรา support และให้โอกาสโอท็อปของไทยได้เกิดและเจริญเติบโตมาเป็นส่วนหนึ่งกับเราที่จ้า ป้านกรออยู่ สนใจคลิกลิงก์แล้วก็ปักหมุดมาได้เลยนะจ๊ะ มาเป็น dealer กับเมืองปันสุข และเป็นตัวแทนขายซิมปันสุข พร้อมเป็นผู้ประกอบการที่เปิดช็อปใช้ไลให้กับตัวเองได้มีช่องทางกระจายกันทั่วท้องฟ้าเมืองไทย ไทยทำไทยใช้ไทยเจริญ